กุ้งเต้นครับแต่ตอนนี้มันนอนแล้ว
มันนานมันเลยหลับ
มันนานแล้วผมมาเกียวมีแต่เมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ก้อยเลยครับของเราเครื่องเราก็เอามาให้อย่างดีโอ้ยเอาออกบ่รับโทรศัพท์เนาะรับโทรศัพท์สะดุ้งอยู่เพื่อนสองปืนก็ได้
โอ้ยโอ้คนหลับ
เอาครัวครับผมลงไปเลยเครื่องให้ถึงเด็กๆเอาไหมกินไหม
เฮ็ดแนวใดดิบ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ไปคั่วนะคะเด็ก
นี่ครับโอ้ปลาร้าปรุงสุกสูตรอร่อยสูตรแม่อะไรนะ
บุญล้ำ
แม่บุญล้ำ
เขาไม่ให้ค่าโฆษณาเราเลยไม่โฆษณา
เราไม่บอกเขา
ใช่ไหมคุณพ่อ
บุญล้ำต้องจ่ายนะครับคุณแม่บุญล้ำมะนาวครับผมนี่
นี่ป่านมะนาว
บีบมะนาวสดๆเลยได้เลยครับปลาข้อใหญ่อยากหลายได้อยู่ทึ่งๆมันขึ้นมา
อันแต่พี่กายนี่เขาเอาได้ไหน
ครับมันขึ้นมาแล้วมันลงบ่ทันมันบ่ลง
ไอ้บานมา ไอ้บานฟังเกือบสุดท้ายแล้วนี่ไอ้บานมาพี่กายนี่เขาจะกระได
อืม
ก็เลยโทรหาหมอพลักษา
เอาคนละบ่
ครับ
บ่ได้ยิน
มันมีมะเขือ
นะครับต้นหอมลงไป
พอไหมหอมเอาอีกไหม
พอครับพอ
ฝนตกแห้งแห้งช่วง
ยังไงก็ได้กินไม่ได้เอานี่ใส่มาซ้อนกันไปแล้วกี่ครับมอเตอร์ไซค์ไป
เอาไปซื้อปลาครับ
ไปทางวิวสาไปทางวิวสา
แม่ นค่ะน้องเมืองงานไปหาตะโสน
เราเมื่อเพื่อน
ค่ะงานเราอยู่ทางนั้น
โอ้
พ่อหนูกินด้วยได้ไหมอ่ะ
ย กินได้แต่กลัวมันเผ็ด
ไม่เอามันดิบเด็กน้อย
อ่ะ
หนู
น่ะ
ชิมครับชิมชิมชิม
อยากกินอ่ะ หนูอยากกิน
เปรี้ยวพอไหมมะนาวลูกหนึ่ง
เปรี้ยวพอ
พ่อแล้วพ่อทำไมพ่อไม่ล้างด้วยโซดาพ่อ
อร่อย
ล้างด้วยโซดา
ใส่น้ำนี้ก่อน
โซดาอะไรมันไม่ใช่กุ้งใหญ่ลูก
มันก็ต้องล้างเหมือนกัน
เดี๋ยวป้าจะไปหามาเลี้ยงอีกกุ้งใหญ่ป้ากำลังดู หาดูเพจมันอยู่ป้าจะไปหาลูกมันมา
แล้วออกเบิ้งใช้สอง
มันเป็นฟาร์มนครพนมแต่บ่รู้มันอยู่ไส
โอเคเอาไปกินกันละ
อันถ้าของนาว่านะพี่ทักไปแล้วเขาเลิกส่งแล้วพ่อ
ไปกินแล้วครับ
อืม
กุ้งก้ามกรามนาว่านะ
หนูอยากกินอ่ะ
ฮะ
หนูอยากกิน
เสร็จแล้วครับพี่น้องมากินข้าวมานี่ครับมาเด้อครับเด้อโอ้ยก้อยกุ้งเต้น
อืม
ก้อยปลากระดี่กระเดิด
ถ้ามื้อแลงบอกว่าคันตูดระวัง
ป่นปลา
หัวเรือออก
ดุกใส่มะเขือเอ้า
เคี้ยวไปเลย
ก้อยกุ้งกันอันดับแรกเมนูสุดยอดครับผมกุ้งฝอยจอมสะดุ้งมาได้พี่น้องนี่จากธรรมชาติ
ใบอะไรใบมะม่วงเหรอ
กินได้
ใบมะกอก เนื้อแห้งสำหรับเด็กๆ ในป่นปลาผมสอบปลาดุกครับ เป็นไงรสชาติ แน่นอน ครับ
หมดคำนี้พอ
หอม อือหือปลาในบ่อเขาเลี้ยง
นี่
ครอบครัวเราพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมครับวันนี้
กินไปแล้วคำหนึ่ง
อร่อยลูก อันนั้นลาบปลากระดี่ลองดูดิ แม่ไม่เคยกินนะ แม่เคยกินแต่ปลากระดี่ตากแห้งเนี่ยก้อยแซ่บ อื้อหือเอาพริกมันไม่เอาใช่ไหมน้อง ก้อยกุ้งครับพี่น้อง
แต่อันตู้เย็นมันจะมีแต่อันข้าวปุ้นอะ
อืม
ตีนะเบิ่งนะ
อืมครับหอมมะนาวขนาดไหนพี่ตันป่นปลาผมหอมมะนาวขนาดไหนเนี่ยพอดีเลยก้อยกุ้งก็ได้ พริกสดการบอกพริกสดน้ำพี่น้อง อือหือจวดกันเลยจวดจวดพี่น้องจวด
ไม่หรอกน่ะน่ะ
พ่อเผ็ด
อืม
เผ็ด
ก็บอกแล้วอย่าอยากกิน
พอเติมพริกลงใหม่เพราะนึกว่า เด็กจะไม่กิน ถ้ามันไม่เผ็ดมันจะคาวลูก เครื่องไม่ถึงมันจะคาว มันต้องถึงเครื่อง